ประการที่9เชคบอกอันนะฮะค็อยรุซาดินนะครับความยำเกรงนั้นจะเป็นเสบียงที่ดีที่สุดประเสริฐที่สุดซึ่งประโยคนี้เรามักจะได้ยินกันอยู่เป็นประจำคุ้นหูพี่น้องในตอนคุตบะห์วันศุกร์นะครับอัลเลาะห์ตะอาลากล่าวเอาไว้ในกุรอานบอกว่าวะตะซะวะลูฟะอินนะค็อยรัซซาดิตตักวาและพวกเจ้าทั้งหลายจงตระเตรียมเสบียงนะครับแล้วเสบียงที่ดีที่สุดและแท้จริงเสบียงที่ดีเลิศที่สุดประเสริฐที่สุดคืออะไรคือความยำเกรงฉะนั้นหากว่าเราอยากจะติดเก็บเสบียงเอาไว้สำหรับวันที่เราเดินทางกลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะต้องเตรียมเสบียงที่ดีและเสบียงที่ดีที่สุดคือความยำเกรงต่ออัลลอฮฺตะอาลาพี่น้องและประการที่10นะครับเชคบอกอันนันมุตตซิฟีนะ บิฮาฟาวกันนาซิยอมัลกิยามะคนที่มีคุณลักษณะดังกล่าวแปลว่าคนที่มีความยำเกรงเนี่ยคนเหล่านั้นเมื่อถึงวันกิยามะห์เขาจะได้อยู่ฐานะที่สูงกว่าผู้อื่น เขาจะมีฐานะที่เหนือกว่าคนอื่นในวันกิยามะห์อัลลอฮ์กล่าวบอกว่าลดีนะตะกอฟาวกะฮุมยอมัลกิยามะห์และบรรดาผู้ที่ยำเกรงคือยำเกรงในขณะที่มีชีวิตอยู่บนดุนยามีตักวาเนี่ยพวกเขาจะอยู่เหนือกว่าบรรดาคนเหล่านั้นกว่ามนุษย์ สยชาติในวันกิยามะห์จะได้รับการตอบแทนที่สูงส่งกว่าดังนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญและเตือนและบอกให้พวกเรารู้ว่าเราจะต้องเป็นคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์นะครับข้อที่11พี่น้องเชคบอกอันนะฮะมินอัสบาบิซิยาดะติลอิลมีความยำเกรงเป็นสาเหตุที่สำคัญที่จะทำให้เรานั้นมีความรู้ที่เพิ่มพูน นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าหากว่าเราอยากจะมีความรู้ที่เพิ่มพูนเราจะต้องเป็นคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์เพราะอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวบอกว่าวัตตะกุลลอฮ์และพวกเจ้าทั้งหลายจงกลัวอัลลอฮ์จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์วะยุอัลลิมุกุมุลลอฮ์และอัลลอฮ์ตะอาลาเมื่อนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์จะทรงสอนให้พวกเจ้ามีความรู้ นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าความรู้ที่เรามีนั้นมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นความรู้ที่เกิดประโยชน์ที่เป็นประโยชน์แก่ตัวเราและผู้อื่นเนี่ย จะต้องมีอะไรจะต้องมีความยำเกรงดังนั้นยิ่งเรายำเกรงต่ออัลลอฮ์มากอัลลอฮ์ตะอาลาจะยิ่งสอนให้เรามีความรู้ที่เป็นประโยชน์มากฉะนั้นนี่คือเคล็ดลับพี่น้องใครอยากมีความรู้ศาสนาจะต้องมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ตะอาลาให้มากที่สุดนะครับ